สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปรัชญาเตียบเตียบ รายการที่จะชวนทุกคนมาจิบวิชาปรัชญากันแบบสบายๆ ย่อยง่าย เหมือนนั่งคุยกับเพื่อนที่ร้านกาแฟ แต่ได้แง่คิดที่ลึกซึ้งกลับไป วันนี้เรามาในวาระพิเศษค่ะ เพราะในวันที่ 14 มกราคมของทุกปี องค์การยูเนสโกได้ประกาศให้เป็นวันตรรกวิทยาโลก หรือ World Logic Day หลายคนได้ยินคำว่าตรรกวิทยา แล้วอาจจะรู้สึกว่ามันดูไกลตัว หรือเป็นเรื่องของนักคณิตศาสตร์เท่านั้น แต่เชื่อไหมคะว่าตรรกวิทยาแทรกซึมอยู่ในทุกลมหายใจของการตัดสินใจ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า วิชาที่ว่าด้วยเหตุผลนี้จะช่วยให้เราอยู่รอดในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลล้นทะลักได้อย่างไร วันตรรกวิทยาโลก ตรรกวิทยาช่วยเราได้อย่างไร
หากจะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุด ตรรกวิทยาหรือ Logic คือวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ของเหตุผล มันคือเครื่องมือที่ใช้ตรวจสอบว่า การที่เราสรุปเรื่องใดเรื่องหนึ่งออกมานั้น มันสมเหตุสมผล หรือมัน valid หรือไม่ โดยพิจารณาจากข้ออ้างที่นำมาสนับสนุน ตรรกวิทยาไม่ได้สอนว่าเราควรเชื่ออะไร แต่สอนว่าเราควรคิดอย่างไรให้ถูกต้อง การศึกษาวิชานี้ครอบคลุมตั้งแต่โครงสร้างประโยค การอ้างเหตุผล ไปจนถึงการใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์เพื่อหาความจริง คำถามสำคัญคือ วิชาตรรกวิทยาช่วยเหลือเราได้อย่างไร ในโลกปัจจุบันที่เราถูกกระหน่ำด้วยโฆษณา การหาเสียง การโต้เถียงบนโซเชียลมีเดีย และข่าวปลอม ตรรกวิทยาทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันตัวค่ะ มันช่วยให้เราแยกแยะได้ว่าสิ่งที่คนอื่นพูดนั้นมีน้ำหนักพอให้เชื่อถือไหม หรือเป็นเพียงแค่ศิลปะการจูงใจที่ไร้ความสมเหตุสมผลรองรับ
สิ่งที่ตรรกวิทยาช่วยเราได้ชัดเจนที่สุด คือการระบุสิ่งที่เรียกว่า เหตุผลบกพร่อง หรือ logicalfallacy logicalfallacy คือการอ้างเหตุผลที่ดูเหมือนจะถูกต้อง ดูน่าฟัง หรือดูมีพลังในการโน้มน้าวใจ แต่แท้จริงแล้วมีจุดโหว่ในกระบวนการคิดทำให้ข้อสรุปนั้นไม่สมบูรณ์ หรือไม่เป็นความจริง การรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ จะทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของการถูกหลอกลวง หรือแม้แต่ช่วยให้เราไม่เผลอใช้เหตุผลที่ผิดเพี้ยน ไปทำร้ายคนอื่นโดยไม่ตั้งใจค่ะ
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน เราลองมาดูตัวอย่างเหตุผลบกพร่อง 5 ชนิดที่พบเห็นได้บ่อยๆ ในปัจจุบันกันนะคะ 1. การโจมตีตัวบุคคล หรือ ad hominem คือการละเลยเนื้อหาที่เขาสื่อสาร แต่หันไปโจมตีที่นิสัย รูปร่างหน้าตา หรือภูมิหลังของผู้พูดแทน เพื่อลดความน่าเชื่อถือของคำพูดนั้น เช่น การกล่าวว่า คุณจะไปเชื่อเรื่องที่เขาวิจารณ์เรื่องนโยบายเศรษฐกิจได้อย่างไร ในเมื่อธุรกิจกงสีของครอบครัวเขายังขาดทุนอยู่เลย ซึ่งเขาอาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใด ๆ กับธุรกิจของครอบครัวเลยก็ได้ แต่ถูกนำมาใช้โจมตีเพื่อลดความน่าเชื่อถือเท่านั้น หรือตัวอย่างที่ 2 คนอายุน้อยๆจะไปรู้อะไรเรื่องการบริหารบ้านเมือง ไปอาบน้ำร้อนมาให้มากๆก่อนเถอะ นั่นคืออายุไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าข้อมูลที่พูดมานั้นผิดหรือถูกเสมอไป การหยิบยกเอาเรื่องอายุมาโจมตี จึงไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการใช้เหตุผลนี้เลยค่ะ นี่คือเหตุผลบกพร่องแบบการโจมตีตัวบุคคลค่ะ ลักษณะเด่นที่เห็นได้ชัดเจนคือ มันไม่ได้เป็นการใช้เหตุผลที่ว่าด้วยเรื่องหลักฐานที่สัมพันธ์กับการตัดสินใจอีกต่อไปแล้ว แต่มุ่งไปที่การโจมตีในสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องแทน
รูปแบบที่ 2 การสร้างหุ่นฟาง หรือ straw man คือการบิดเบือนคำพูดของอีกฝ่ายให้ดูแย่กว่าความเป็นจริง หรือสุดโต่งเกินไป แล้วค่อยโจมตีสิ่งที่บิดเบือนนั้น เหมือนสร้างหุ่นฟางขึ้นมาตบเล่น แทนที่จะสู้กับตัวจริง เช่น นายกอไก่กล่าวว่า เราควรจัดสรรงบประมาณให้ห้องสมุดโรงเรียนมากขึ้นนะครับ แล้วนายขอไข่ก็บอกว่า คุณจะตัดงบอาหารกลางวันเด็กไปซื้อหนังสือหมดเลยหรอ นั่นคือ นายกอไก่ไม่เคยบอกว่าจะตัดงบอาหาร แต่นายขอไข่บิดเบือนให้ดูแย่ไปแล้ว ตัวอย่างที่ 2 คือ พวกที่รณรงค์เรื่องลดใช้ถุงพลาสติกเนี่ย คือจะให้เรากลับไปใช้ใบตองห่อข้าวเหมือนสมัยโบราณใช่ไหม ลำบากไปหรือเปล่า นั่นคือการลดพลาสติกไม่ได้แปลว่าต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบยุคโบราณ เพราะมันก็มีวัสดุทางเลือกอีกหลายชนิดค่ะ การสร้างหุ่นฟางจึงเป็นลีลาหนึ่งของนักโต้วาที ที่ใช้ในการบิดเบือนเนื้อหาของคู่สนทนา เพื่อลดความน่าเชื่อถือ สร้างความเข้าใจผิด และทำให้การใช้เหตุผลมีน้ำหนักลดลงไปค่ะ
รูปแบบที่ 3 ทางลาดชันที่ลื่นไถล หรือ slippery slope คือการอ้างว่าถ้าเรายอมให้เกิดเหตุการณ์เล็กๆ อย่างหนึ่งขึ้น มันจะนำไปสู่หายนะที่ร้ายแรงตามมาเป็นทอดๆ โดยไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงที่ชัดเจน
ตัวอย่างที่ 1 เช่น การกล่าวว่า ถ้าเรายอมให้เด็กไว้ผมยาวได้ อีกหน่อยเด็กก็จะไม่ใส่ใจการเรียน แล้วสุดท้ายก็จะเสียคน กลายเป็นอาชญากรกันหมด นั่นคือ จากแค่เรื่องการไว้ผมยาว ไม่ได้นำไปสู่การเป็นอาชญากรโดยตรงขนาดนั้น การอ้างแบบนี้จึงถือว่าเป็นการสรุปที่ทะเลถลายไปไกลเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ถ้าปล่อยให้มีการวิจารณ์การทำงานของรัฐบาล ต่อไปสังคมจะไร้ระเบียบ และวัฒนธรรมไทยจะล่มสลายภายใน 2 ปี จะเห็นได้ว่าการวิจารณ์รัฐบาลไม่ได้ทำให้ประเทศล่มสลายเสมอไป การอ้างเช่นนี้จึงถือว่าเป็นการด่วนสรุปไปเกินกว่าหลักฐานที่มีนะคะ
แบบที่ 4 การอ้างผู้มีอำนาจ หรือการอ้างผู้เชี่ยวชาญแบบผิดๆ appeal to authority คือการบอกว่าเรื่องหนึ่งถูกต้องเพียงเพราะคนดัง หรือผู้มีอำนาจบอกว่ามันถูก ทั้งที่เรื่องนั้นอาจจะอยู่นอกเหนือความเชี่ยวชาญของเขา เช่นการกล่าวว่า ดาราคนนี้บอกว่ากินวิตามินตัวนี้แล้วจะฉลาดขึ้น เขาเป็นถึงพระเอกพันล้านเชียวนะ ต้องจริงแน่นอน แต่แท้จริงแล้วการเป็นดาราไม่ได้การันตีความรู้เรื่องโภชนาการเลยค่ะ การอ้างแบบนี้จึงเป็นการอ้างผู้เชี่ยวชาญแบบผิดๆค่ะ หรือในตัวอย่างที่ 2 อาจารย์ท่านนี้เก่งเรื่องประวัติศาสตร์มาก ท่านบอกว่าหุ้นตัวนี้กำลังจะขึ้น ดังนั้นเราต้องรีบซื้อตาม นั่นคือความเชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ ไม่ได้แปลว่าจะวิเคราะห์หุ้นได้แม่นยำ ตัวอย่างนี้ก็เป็นการอ้างผู้เชี่ยวชาญที่ผิดๆเช่นเดียวกันค่ะ
รูปแบบที่ 5 การสร้างทางเลือกผิด หรือ false dilemma คือการบีบให้เลือกเพียงสองทาง ขาวหรือดำ ซ้ายหรือขวา ดีหรือชั่วแบบสุดโต่ง ทั้งที่ในความเป็นจริงอาจมีทางเลือกที่ 3 4 หรือทางสายกลางอยู่ ดังเช่นตัวอย่างที่ 1 ถ้าคุณไม่สนับสนุนพรรคการเมืองของเรา คุณก็คือพวกชังชาติ การกำหนดทางเลือกเช่นนี้ เป็นการกำหนดทางเลือกแบบผิดๆนั่นคือ เราอาจจะรักชาติแต่ไม่ชอบพรรคนั้น หรือเฉยๆก็เป็นไปได้ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องถูกผลักให้ไปอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง ตัวอย่างที่ 2 ถ้าไม่ยอมให้สร้างโรงงานที่นี่ ก็แปลว่าพวกคุณอยากให้ชาวบ้านยากจนต่อไปใช่ไหม ข้อความนี้ที่บกพร่อง ก็เพราะอาจมีทางเลือกอื่นในการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้อีกมากมาย นี่คือตัวอย่างของเหตุผลบกพร่องที่เกิดจากการสร้างทางเลือกผิดๆ แล้วเลือกที่จะสรุปแบบสุดโต่งค่ะ การรู้เท่าทัน logicalfallacy ไม่ได้มีไว้เพื่อเอาไปจับผิด หรือประณามคนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูฉลาดกว่านะคะ แต่วัตถุประสงค์ที่แท้จริงคือ เพื่อวิเคราะห์ข้อมูล ก่อนจะกดแชร์ข่าวหรือเชื่อคำโฆษณา ให้หยุดคิดนิดหนึ่งว่า มีการใช้ตรรกะวิบัติแบบไหนมาหลอกล่อเราหรือไม่ และเพื่อปรับปรุงการสื่อสาร เมื่อเราต้องโต้แย้ง เราควรเน้นที่ประเด็นและข้อมูลจริง ๆ แทนการใช้อารมณ์ หรือการโจมตีตัวบุคคล สุดท้ายก็เป็นไปเพื่อการตัดสินใจที่แม่นยำมากขึ้น เมื่อเราเห็นทางเลือกที่มากกว่าสองทาง หรือเห็นความเชื่อมโยงที่เป็นเหตุเป็นผลจริง ๆ เราจะตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ในชีวิตได้ดีขึ้นค่ะ วันตรรกวิทยาโลกเตือนใจเราว่าเหตุผลคือสมบัติของมนุษยชาติ การเรียนรู้ตรรกวิทยาไม่ใช่การท่องจำสูตร แต่เป็นการฝึกนิสัยแห่งการคิดที่ดี นั่นคือ habit of mind ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญต่อหลาย ๆ เรื่องในชีวิตของเราเลยค่ะ และสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ คือตรรกวิทยาคือเครื่องมือช่วยชีวิต ที่ทำให้เราเท่าทันกลลวงในสังคม ช่วยให้เราสื่อสารกันด้วยความเคารพผ่านเหตุผล และช่วยให้เราเป็นอิสระจากการถูกครอบงำด้วยอารมณ์ หรือความเชื่อที่ไร้ที่มาที่ไปค่ะ หวังว่าเนื้อหานี้จะทำให้ทุกคนเห็นความสำคัญของตรรกวิทยามากขึ้นนะคะ ถ้าคุณชื่นชอบการนำปรัชญามาคุยกันแบบเตียบๆ สบายๆ แบบนี้ อย่าลืมสนับสนุนพวกเราด้วยการกดติดตาม subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ปรัชญาเตียบๆ ผลิตเนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปค่ะ มาร่วมสร้างสังคมที่คุยกันด้วยเหตุผลไปพร้อมๆ กันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ